ในที่สุดเราก็ปิดเกมได้ โอ้โห
สวัสดีครับนานาทุกคนที่ชอบในการตกปลานะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่วง test เหยื่อนะครับของปลายางวูฟตัวใหม่นะครับ ก็สำหรับนานาคนไหนที่สนใจตกปลาช่อนข้างทางนะผมว่าตัวนี้เหมาะมากเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นปลาช่อนที่แบบไซส์เล็กๆนะครับ เป็นปลาช่อนรุ่นใหม่ที่เพิ่งขึ้นมานะครับในช่วงน้ำนี้นะครับ ก็สามารถลองเอาเหยื่อตัวนี้ไปใช้ดูได้ครับ
อยู่ อยู่ครับ อยู่ ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วย อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ อยู่ โอ้โห วิ่งมาแล้ว เอ้ย ในที่สุด ในที่สุดเราก็ปิดเกมได้ โอ้โห เรียบร้อยใช้สวยเลยครับ
แล้วก็รบกวนฝากน้าหนานะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ
ยอดยอด
ให้ผมมีผู้ติดตามสัก หนึ่งพัน คนขึ้นไปก็ยังดีนะครับ
ดีเลย
<laughs> จะได้ปักตะกร้าได้นะครับ <laughs> จุดประสงค์หลักเลย
You know I'm gonna get.